ขาวเชียงใหม่มาด้วยเอาพวกเรา ครบเครื่องเลยเอา ยกที่หนึ่ง เสือครับ ยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ยอดมวยจากกรุงเทพ วันนี้ ลุงเขียวสั่งพิเศษมาช่วยป๋าแดงน้องเดียว วันนี้ต้องขอบคุณเสือรอบปีกไม้ด้วยครับ ที่ส่งมวยมาให้ครับ แข้งซ้าย เฮียเพชรขุนศึก สูงต่ำดำขาวครับ สูงต่ำดำขาวปาดหัวตัวเท่า ชกรายการใหญ่กรุงเทพ วันนี้มารูภูทรที่เป็นสำนักของป๋าแดงน้องเดียว เอาคู่หน้าคู่สุดท้ายปิดท้ายแต่งตัวด้วยนะอย่าเพลิน เฮีย โอ้เสือ เดินเสือเดินเขี่ยล่าง เฮียเอาปัดขวา ยกละ3 นาทีเต็ม โอ้โหนี่ ขยับ เขี่ย ยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ขวายาวๆ เพชรขุนศึก แข้งแข้งเอาปากขวาเสือเสือซ้ายเสือ โอ้สุดยอดครับมวยฝีมือของดีๆแบบนี้ เดี๋ยวทีมงานของ ทางด้านฝ่ายแดงเดี๋ยวปิดแฟลชให้ด้วยครับปิดแฟลชด้วย พอสั่งปิดแฟลชให้ด้วยครับไลฟ์สดปิดแฟลชให้ด้วย แฟลชเข้าตามวย ขยับเดิน มาเพชรขุนศึก สอสม ไม่โดนเท่าไหร่ครับ เพชรขุนศึกสอสมชาย เฮีย ไม่หนีกับเสือไม่หนีครับหรือว่า ยิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้ เฮีย แข้งซ้าย ซ้ายคืน ขยับ ขวายาวๆเพชรขุนศึก ไม่มีอะไรครับยกแรกไม่มีอะไรเยอะครับ ดูเรียมดูทรง ตั้งระเบียบเพราะว่าไม่เคยชกกันมาก่อนด้วยคู่นี้ ที่นี่เป็นครั้งแรกครับคู่นี้ออกมาลุยภูทร เฮียจบ เสียเปียกใช่ไหม บอก ขอ6 ล้อ แล้วจัดให้ เอาครับส่วนไอ้น้องเขียวใจเย็นน้องเดี๋ยวความดันเบาหวานจะขึ้น ยกที่สอง มา บรรดากลุ่มโปรโมเตอร์จ้องดูอยู่ว่าเจ้าเสือครับยิ้มสยามศูนย์อาหารปีกไม้จากกทม บ้านเดียวกับหวานชายพรพิชิตปอปวิน จาก สุรินทร์ เลือดเนื้อเชื้อไขจากสายสุรินทร์ ขวาติด สุรินทร์ กับกำแพงเพชรน้ำเงิน แดงสุรินทร์ ไปสุรินทร์ไม่กินสุราเขาเรียกว่าคนสุรินทร์ ไฟสุดท้ายไปพลาดเจ้าจอมโลศิษย์เจ้าเซียน วันนี้ มาเจอกับทางเพชรขุนศึกส.สมชาย เฮีย ยับเข้ามา แข้งขวาลำตัวขวาคืน จัดหนักจัดแรงตีซ้ายเพชรขุนศึก โอ้โห เอาครับเริ่มทรงแล้วครับทางของเพชรขุนศึกส.สมชาย ตบหมัด โอ้ดังเลยครับ ดังเลยเสียเป๊ก เสียเป๊ก ยับ ยิบแทงติด โอ้โหหลายโปรโมเตอร์บอกถ้าผ่านมานี่ไปได้ถ้ายังอยู่ยาวครับสำหรับของยิ้มสยามเรียกเจ้าเสือ รายการจองคิวยาวให้เลยครับ เพราะตัวเจ้าของหน้าเจ้าเสือมีหลายตัว แต่ต้องรอว่าวันนี้จะผ่านสำหรับของเพชรขุนศึกส.สมชายได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ตบซ้ายลำตัวซ้ายผ่า เอาละครับ เจาะได้ แต่ไม่ลงกับเพชรขุนศึก ขาเพชรขุนศึก สมชายลานหอยกับป๊อกรถเกี่ยวลานหอย จัดหนักให้ครับ ยับเขี่ยไม่ถึง ยิ้มสยามปีกสวนอาหารปีกไม้ หรือว่าพรพิชิตปอปวินถีบ ดูเช็คเหลี่ยมเช็คจังหวะ เพชรขุนศึก ยังกับทุกอย่างยังอยู่ในความสงบ แข้งซ้าย เพชรขุนศึก ซ้ายเริ่มก่อนแล้วครับ เพชรขุนศึก เฮีย หัวขยับ ไม่หนีเพชรขุนศึกไม่หนีด้วยเอายกอีกทีนึง เปี้ยง โอ้โห โอ้โห แรงโน้มถ่วงเสียลง ไอ้น้องรักลงทางด้านของเจ้ายิ้มสยามสวนอาหารปีกไม้นี่ลูกชายของกำไรหยกกอร่มสีทอง สรุปแล้วไม่ใช่นะครับคนละตัวกับลูกชายของกำไรหยกกอร่มสีทอง อันนี้คือหลานชายครับ ลูกของน้องสาวของพรพิชิตปอเปาอินมีสองตัว ซ้ายเพชรขุนศึก
เอาละปีแล้ว ลอง
เอาครับ กำแพงเพชร ลงก่อนครับ เพชรขุนศึก สายยาวเพชรขุนศึก งาน ไม่ได้ครับแต่เสียทรงเดี๋ยวกรรมการบอกหยุดก่อนเอาไปลงลง ถ้าไม่ลงหยุด รวบหักลงรวบตัดจับไว้ แยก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  เดี๋ยวหยุดลงไม่ลงหยุด ลง ลงไม่ลงหยุด มวยฟื้นอีก ไม่ลงหยุดมวยฟื้นอีก ไม่ถึงอีก ยกสามครับยกสาม ยังไงดีป๋าแดง น้องเดียว งานแก้บนครับยังไงจะกำไรติดพิษ เสียบเข่าซ้ายเจอหมัดขวา แข้งขวายาวๆเพชรขุน สอสมชาย แดง โอ้โห จบยังไงครับชกแบบนี้ สุดยอดจริงๆวันนี้ให้เครดิต การพัฒนาคุณแดงขอบคุณหัวหน้าค่าย เพชรขุนศึก ไปเรื่อยเลยครับเพชรขุนศึกไปเรื่อยครับตอนนี้ แต่ยังไงก็เสีย ยังหมดก็เสีย ล็อกในล็อก ทักทายซ้ายล็อกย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 ก โอ้โห ถ้าไม่ใช่ ลุงเขียวกับพรพิทักษ์ปอประอิน หรือว่าลุงเขียวรอฟท จากสถานีรถไฟบ้านบึง ยกที่สี่ คู่ดูเดือดแล้วครับมวยคู่นี้ ยังมีเวลาอีก2 ยกกับคู่ดูเดือด ของ สจ เอก เริ่มครับ เสียบในตีซ้ายหักพลิก ไปยังไงครับ นั่งไม่ติดครับอย่างนี้นั่งไม่ติด แทงเสียบแทง ขยับเข้ามา ขวาทีหนึ่ง เพชรขุนศึก ยิ้มสยาม เดินเพชรขุนศึกยิ้มเหลี่ยมเพชรขุนศึก ไปซ้ายเพชรขุนศึก สอสมชาย ขยับ หัวไป โอ้โหดูแล้วไม่ปลอดภัยกับของยิ้มสยาม ของทีมออกมาตั้งรับขยับรอสวน ทีบ เพชรขุนศึกเจอขวายาว ยังต่อไม่จบเพชรขุนศึกผมไม่จบ อยากเจอเสือครับยิ้มสยามเสือหันปีกไม้เสียบ แม่ต่อเม็ด แทง ตี ลวก ระวังเชือกระวังเชือก เดิน เพชรขุนศึกเดิน แข้งซ้ายยาวถีบเสือถีบเพชรขุนศึกซ้ายยาว แข้งซ้ายเพชรขุน ทางของเสือกับแข้งซ้ายเสือ เพชรขุนศึกเดิน เสือ ดู ดูเดือดขั้วเลยครับ ยิ้มสยามขว้างทิ้ง เดินกลับมา สุรินทร์กับกำแพงเพชร แดงจากสุรินทร์น้ำเงินจากสายกำแพงเพชร แข้งซ้าย โอ้โหสุดยอดมวยคู่เอกนำรายการคืนนี้จริงๆแข้งซ้ายสูง เดิน ยกที่สี่ช่วงปลายยก รับจ้างเตะ รับจ้างเตะ จบยกที่สี่ ยกสุดท้าย มาดูครับพอพิชิตปอปวินบอกไอ้หลานชายจากสุรินทร์ บอกสั่งลุย รอบนี้ทั้งลางทั้งไม้หมอนไม่ต้องขายครับกาจะเล่นหัวรถจักรแล้ว ยกสุดท้าย มา ขวายาวๆครับ ยิ้มสยามหมัดเพชรขุนศึก เดินเข้ามาขวาได้ครับเพชรขุนศึก แทงหักทิ้ง เสียบในซ้ายตี โอ้โหดูเดือดเหมือนเดิมครับ เพื่อดูไม่แพ้สจโอครับ เราได้บิ๊กเดือด แทง เหยียบ เสียบในหักทิ้ง เหลี่ยมมาทำคู่กับได้เปรียบเสียเปรียบดูกันเอา โอ้โหพ่อของพ่อค้าบอกหยุดขายของไปแล้วครับ มาดูมวยก่อนครับคู่นี้ เอาละครับ คู่บิ๊กๆของกทมครับขวาได้แทงแทงซ้ายได้ ขวาหักทิ้งเสียบใน ขวาแทง
โอ้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
จบเลยครับ ชุดนี้ชุดสุดท้ายจบแล้วครับ เขาดาวรอเสียงระฆังแน่ ยังไม่จบยิ้มสยามบอกขออีกชุดหนึ่ง ขออีกชุดหนึ่งยิ้มสยามบอกขออีกชุดหนึ่ง ให้คุณสุดขอชุดหนึ่งชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียวกับช่วยกันดูเดือดขอชุดเดียวชุดเดียว สุดยอดมวยวันนี้จริงๆ มวยดูเดือดต้องให้เลยครับคู่นี้ ถ้าชนะนี่ผลงานมันให้เต็มๆ เดิน ลุกซ้ายสู้ใน ล็อกครับล็อก ชูเกมบอกพอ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  หัวจะปวดพอ
ตั้งแต่ยกสองมาแพ้ตลอดเลยครับ
ล็อกในอ้าวขอโทษนี่ไอ้เสือ น้องขอโทษพี่เสือครับ ระฆังกับพ่อของเสือคิมบอกพอทุกอย่างอยู่ในความสงบใครไม่เกี่ยวออกไปกับคนเสียตังค์เคลียร์ อ้าวบอสเชิญบอสได้เลยครับช่วยดูเดือดให้เลย คู่นี้ให้เลยครับมานักละข่าวนี้ถึงหัวรถจักรเลยละขาย ไม้หมอนกับรางรถไฟไปขายหัวรถจักรเลย อ้าวดูเดือดขึ้นให้เลยครับบอสเชิญเลยครับสจโอครับเชิญเลยครับ พิจารณาช่วยดูเดือดคืนนี้ถ้วยคู่นี้เลย เดี๋ยวจะ